สวัสดีครับเพื่อนชาว Socialcam ทุกคนนะฮะ ตอนนี้ก็กำลังจะเดินทางไป โอ้ยข่าวเกินไปอะ ตอนนี้กำลังจะเดินทางไป เซ็นทรัลลาดพร้าวนะฮะ ตอนนี้เราอยู่ตรงไหนครับวงเวียน
ตอนนี้อยู่ตรงแถวแถวประตูน้ำค่ะ
รถติดเฮีย รถติดแบบ
เฮ้ย
เฮีย นี่ยังไม่ได้ออกตรงนี้สักทีเลยเพิ่งได้ออกเมื่อกี้ เราจะไปทำอะไรกันที่เซนลาด
วันนี้เราจะไปซื้อของที่ซุปเปอร์สปอร์ตนะคะ Healthy Girl อย่างเราก็ต้องไปซื้อบอลโยคะค่ะ
<laughs>
อีสัส
ไม่นะ นางจะไปแบบซูเปอร์สปอร์ตเพื่อจะไปซื้อบอลโยคะแบบจะรักษาหุ่นนะฮะเนื่องจาก
ค่ะ
ไม่ไหวแล้วจริงๆนะฮะ
จากอะไร อะไรไม่ใช่คือแต่ก่อนนี้ก็ผอมเราจะอยากผอมกว่านี้
ผู้ก็จะไปซื้อไอ้นี่ของอะไรนะ เจสันน่ะหมายถึงว่ามันเป็นเครื่องอะไรวะวงเวียน
TRX อันนี้เราก็จะซื้อมาเหมือนกัน เพราะว่าเราจะได้เล่นท่าอะไรอย่างนี้
ใช่
ให้ผู้กันสอนให้
ตอนนี้ก็แบบ คือก็นั่งอยู่ในรถแล้วก็แก่วกันไป เพราะว่า ไม่ถึงสักที มึงว่าวิทยุมันดังกว่าเสียงกูไหม
ไม่นะ
กูก็ว่ากูพูดแข่งกับวิทยุอยู่นั่นน่ะ ไอ้สัส
อ้าวไอสัตว์ก็กูฟังวิทยุอยู่แล้วนะอี
นะจ๊ะเพื่อนๆทุกคนก็ อย่าลืมนะครับ ใครไปเจอที่เซ็นทรัลลาดพร้าวก็ทักได้นะ
โอ้ยไม่ทักแล้ว
แบบ คนน่ารักน่ารักสองคน
เออ พูดดีพูดดี
พูดดีพูดดีวันนี้พูดดีหน่อย
ทีมนี้พูดดี
<laughs>
รู้เลย
อินหนังหี
รู้เลยไอ้สัตว์
คราวนี้ก็ เดี๋ยวจะเติมน้ำมันแล้ว แล้วเดี๋ยวไปต่อเซ็นทรัลลาดพร้าวเดี๋ยวถึงเซ็นทรัลลาดพร้าวแล้วเดี๋ยวจะอัดให้ดูอีกที
เขาก็ไม่ได้ถามมึง
บาย ก็กูอยากตอบอะ
อ๋อโอเคโอเค
เสือกเนาะ
<laughs>